สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หนอง
ใคร
ม้าตัดหญ้า จะเป็น ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
ไปดูที่ ผ่านป่าช้าก่อน
เราจะไปแลนด์มาร์คของจังหวัดหนองคาย เถียงนาแลนด์มาร์คของลุงใน
เถียงนา
โอ้เขาโดนไฟช็อตอีกแล้ว ตรงนั้นเขาปล่อยไฟไว้ไม่ให้วัวออกใช่ไหมปุ๊บไปดูไฟช็อต
อันนี้เป็นแก้วกินน้ำเวลาหิวน้ำ
กลายเป็นไปอยู่ข้างหลัง
อันนี้เป็นโคกตำส้มตำ
แล้วตอนนี้อยู่ไหนแล้วแม่
อันนี้อาบน้ำ
เอามาเนี่ยนะเอามานู่นนะ
ตรงนี้เป็นสวนปลูกผัก
เห็นอะไรอ่ะโดนไฟช็อตอยู่ทำ
อันนี้เป็นหม้อเวลาต้มมาม่าเวลาหิว อันนี้ต้มมะละกอ มีเกลือเวลาเยอะแบบอยากกินไปรีวิวบนบ้านต่อ อันนี้ก็เป็นหมวกเวลาอยากใส่เวลาร้อน เวลาคนอยากเข้าบ้านก็จะประมาณแบบ อย่างนี้
ป่าโอเค
เนี่ยเขาจะผูกไว้อย่างนี้
พี่รีบๆขึ้นไปมดแดง
ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นบ้านนะครับ ดูพื้นเท่อันนี้ก็มีจานข้าวเวลากิน
ดี อู้
อันนี้ก็จะเป็น
เฮียแล้วดูทาง
ในตัวบ้าน
มันจะทำ มดเต็มเลยพี่
มันก็จะเป็นในตัวบ้านนะขึ้นบันไดมีนะ
นอนได้ไหมคะ อันนี้บันได ไอ้เหี้ย
ขึ้นแบบ
จะขุบลงไปตอนไหนก็ไม่รู้ มีแบตเตอรี่ใช้ได้นะเสียบปลั๊กอยู่เปิดไฟ เฮ้ย
เฮ้ยเปิดไฟได้ด้วย
เปิดไฟได้ด้วย
ปิดให้เขาด้วยนะ
เดี๋ยวเราลงไปจบการรีวิว ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ Maverick นะฮะ
Maverick
Maverick อย่าลืมกดติดตุยด้วยนะคะ
พี่ยังไม่จบกันรีวิวเหรอ
สกายแล็บ สกายแล็บนะฮะเท่เท่เท่นี่บิดได้สุดเลย แล้วก็ม้วนได้ด้วยหมอบไปงี้ให้หัวติด
โอเค
ถ้าอยากยกล้อต้องให้คนถ่วงข้างหลัง เดี๋ยวเราไปรีวิวข้างหลังกันต่อ นี่เป็นด้านหลังรถ
แฟนของฉันเป็นคนสีแตกแหลกหน้าบัดแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวขาว ความสูงความยาว180พอดี
รีวิวกลับบ้านกันครับ
บ้านเป็นกระปุกก่อนนะเดี๋ยวแม่